ผ่านไปเร็วเขาจะได้ไม่โฟกัสตรงนี้เยอะ อธิบายไปด้วยว่าเครื่องนี้มันดียังไง มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง มันดูอะไรได้บ้าง ที่สำคัญคือดูพวกหลอดเลือดนี่แหละที่มันต้องหาหมอตรวจ อย่างเครื่องวัดหัวใจอะไรพวกนี้แล้วก็มีพวกนาฬิกาพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่การที่ตรวจหลอดเลือดเนี่ยมันต้องใช้เครื่องนี้แหละโอเคตรวจเสร็จก็ออก ประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นผลตรวจเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ส่ง
อันนี้คือตรวจ สถานที่มันต้องกำหนดไหม มีผลไหมมีผลไหมร้อนเย็นอะไรพวกนี้หรือเปล่า
สถานที่ อ๋อไม่มีผลไม่มีผลค่ะไม่เกี่ยวแค่หนูเอาคนที่
ไม่มีผล
ถ้าสมมติทานกาแฟเลยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยหัวใจมันเต้นเร็วต้องให้เขาหยุดสักประมาณชั่วโมงนึงก่อนหรือทานข้าวแต่ทานข้าวตะเกียบพี่ทานนิดนึงไม่เป็นไรหรอกตรวจได้
อืม
ประมาณนี้เนี่ยมันดูหัวใจได้ดูความเครียดทางกายทางใจได้ระดับความเครียดได้ดูความทนทานต่อความเครียดก็คือระบบภูมิคุ้มกันของพี่ดูได้ด้วยแล้วก็ดูหลอดเลือดใหญ่หลอดเลือดฝอยได้ดูไทเลือดอย่างที่หนูบอกว่าไทไหนแล้วนี้ก็จะมาอธิบายแต่ละ
อ๋อ
เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
ดูที่อัตราการเต้นของหัวใจนะคะของพี่อยู่ที่77ก็คือโอเคเลยอยู่ในเกณฑ์คือ60ไม่เกิน80แต่พี่อยู่ในเกณฑ์77ก็ถือว่าโอเคออกกำลังกายบ้างไหมคะ
มีบ้าง
มีบ้างดีแล้วก็พยายามออกกำลังกายอย่างเงี้ยดีแล้วอย่าให้หัวใจเกิน80ถ้าเกิน80เป็น100กว่า80กว่าเงี้ยหัวใจเราทำงานหนักต่อวินาทีเวลาทำกิจกรรมหนักๆหนักๆต่างๆเนี่ยพี่อาจจะเหนื่อยง่ายแต่อันนี้อยู่ในเกณฑ์ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนความเครียดทางกายของพี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือค่อนมาทางสีเขียวก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีคือตอนนี้ร่างกายพี่อะแข็งแรงสบายดีอาจจะมีปวดเมื่อยร่างกายนิดหน่อยเพราะไม่ถึงกับสุดแต่ว่าไม่ป่วยอะไร ส่วนความเครียดด้านจิตใจตอนนี้ก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรตอนนี้ยังแบบชิลๆสบายๆเพราะพี่อยู่โซนเขียวเนาะ ส่วนระบบประสาทอัตโนมัติค่ะระบบประสาทที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยควรจะอยู่ตรงกลางสมดุลเนี่ยค่ะมันหยินกับหยางใช่ไหมแต่ของพี่อ่ะอาจจะค่อนมาทางสีน้ำเงินมากอาจจะเพราะว่าตอนนี้ง่วงนอนอยู่ค่ะ ใช่ไหมนะง่วงนอนก็จะค่อนมานี้
<chuckles> เหรอ อ๋อ
อ่า ก็คือมันมีได้สองแบบถ้าสมมติค่อนมาทางสีน้ำเงินมากๆเลยเนี่ยคือสภาวะร่างกายหยุดนิ่งไม่ผลิตฮอร์โมนไม่ผลิตอินซูลินมันเสี่ยงเป็นเบาหวานได้
อืม
นะคะ หรือถ้าน้ำเงินเลยเนี่ยหนูเคยเจอน้ำเงินสุดเลยอะ
อืม
คนเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
หรือแบบว่าแบบคิดฆ่าตัวตายอะไรแบบนั้นร่างแบบไม่มีเป้าหมายในชีวิตเคยเจอเหมือนกันแต่ก็ไม่บ่อย ส่วนถ้าค่อนมาทางนี้เป็นยังไงก็ไม่ดีเหมือนกันค่อนทางสีน้ำแดงมากๆความเครียดค่ะทำให้เกิดอนุมูลอิสระก็คือโรค NCDs เบาหวานไขมันมะเร็งอะไรพวกนี้ค่ะที่มันเกิดจากการกระทำของเราเองอะ ทางนี้มากๆก็ไม่ดีควรจะอยู่ตรงกลางสมดุลระหว่าง active กับไม่ active แต่ของพี่ค่อนมาทางนี้
แสดงว่าถ้าอยู่ตรงนี้คือยังพอได้อยู่
ได้อันนี้ยังไม่ได้พี่อาจจะง่วงนอนนิดหน่อยหรือว่าอาจจะเบื่อเบื่อเฉยๆอาจจะอย่างที่พี่บอกอยู่บ้านมา1 ปีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบต้องหากิจกรรมที่ active ทำออกกำลังกายเพิ่มเติมก็ได้หรือหาอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ทำอย่างมาทำกับพวกหนูเนี่ยโอเค
<chuckles> ขายของ
<laughs> เออ
ขายของ
อ่ะต่อมาอันนี้ดูแลวอย่างที่พี่ถามอาจจะสงสัยว่าความทนทานต่อความเครียดเนี่ยคืออะไรก็คือแบ่งได้สองอย่างก็คือทั้งทางกายทางใจถ้าทางกายก็คือเป็นคนควบคุมอารมณ์ดี
อืม
คือเป็นคนไม่ค่อยผงผางใช่ไหมมีอะไรเก็บไว้อะไรเงี้ยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะพี่อยู่ในเกณฑ์ดีเลย ส่วนทางด้านร่างกายก็เหมือนกันเป็นคนภูมิคุ้มกันดีไหมคะไม่ค่อยป่วย
อืม
นานๆป่วยทีปะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเนี่ยเป็นคนภูมิคุ้มกันดีหนูเคยเจอคนที่แบบไม่ดีอย่างเงี้ยเจออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเจอส้มตำทานด้วยกันเขาท้องเสีย
แทบไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เออนั่นแหละก็คือพี่ตอนเนี้ยเป็นคนภูมิคุ้มกันดีถือว่าโอเคแล้ว อ่าต่อมามาดูหลอดเลือดแล้วอันนี้สำคัญ หน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดทั้งหมด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราถ้าพี่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าพี่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลอดเลือดเราอาจจะดีขึ้นได้ มาดูอันแรกนะคะหลอดเลือดแดงที่เลี้ยงหัวใจและสมองค่ะของพี่ก็ถือว่าดีมากเลย78เกือบสุด ก็คือมีความยืดหยุ่นดีหลอดเลือดที่เลี้ยงหัวใจและสมองไหลเวียนดีจะไม่ค่อยเวียนหัวหน้ามืดไม่ค่อยเป็นใช่ไหมแต่หลอดเลือดส่วนปลายค่ะที่เลี้ยงปลายประสาทเนี่ยน้อยมากเลยก็ประมาณ 31%เต็มร้อยเหลือช่องว่างเยอะมากก็คือเลี้ยงประสาทปลายมือปลายเท้าที่จะมีอาการเหน็บกินชาปลายมือปลายเท้าเวลาอยู่ที่เย็นๆใช่ไหม
ใช่ใช่ มีชามีชา
ใช่ อันนี้แหละก็คือการที่เลือดเนี่ยไปเลี้ยงปลายประสาทน้อยอันนี้ตรงไหม <laughs> บอกการคือตรงใช่
มีมีชามีชา
ก็คือการอาจจะเพราะ3สาเหตุ1พักผ่อนไม่เพียงพอ2ต่อวันอะทานน้ำน้อยทำให้เลือดหนืดหรือ3ที่ขาดวิตามินแร่ธาตุสารอาหารที่ทานต่อวันเนี่ยมันไม่ถึง อาจจะต้องทานเสริมพวกวิตามินรวมอะไรพวกเนี้ยเข้าไปด้วยก็จะดีทำให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่นแล้วก็ทานน้ำต่อวันทานน้ำเยอะนะ
อ๋อต้องเยอะๆ
ต่อวัน
พี่ไม่ค่อยได้
เออทานน้ำดีกว่าต้องเพิ่มการทานน้ำด้วย ต่อวันทำให้ได้ประมาณ2ขวดใหญ่อะแต่ไม่ใช่ให้ทานทีเดียวหมดนะค่อยๆจิบให้มันหมดพยายามทานเยอะๆใช่มันก็จะดีถ้าเริ่มต้นอาจจะขวดเดียวไปก่อนก็ได้ค่ะขวดใหญ่ขวดหนึ่งทานให้มันหมดขวดเนี้ยแต่ว่าให้จิบๆเอา
สองขวดใหญ่นะ
ต่อมามาดูไทเลือดตอนเนี้ย พอไทเลือดของพี่เนี่ยดีมากเลยไทหนึ่ง100%
อ๋อ
มีปนอยู่นิดๆหน่อยๆ อาจจะเพราะเพิ่งทานข้าวไป
ยังไม่เสี่ยงนะ
ใช่ก็คือหลอดเลือดโฟลว์ดีมาก
อ๋อ
อ่าพี่ได้ทานวิตามินอาหารเสริมทานยาทานอะไรอยู่ไหมตอนนี้คือไม่ได้ทานเลยใช่ไหม
ยัง ยัง ไม่ได้ทานอะไร
ดีแล้วอันนี้หลอดเลือดของคนสุขภาพดีแต่มันอาจจะมีเข้ามานิดนิดนึงแต่ว่าคงไม่ได้เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อ
ต้องย้ายไปอีกหน้าหนึ่ง